ในซอยนี้เขาปลูกต้นไม้ประดับ เต็มเลยสวยๆ ร้านอาหารบ้านเพลิน บ้านเพลินดี อยู่ริมน้ำ บางช้างสวนนอกบางกอกสวนใน I am here บ้านสีพาสเทล ทะลุไปออกถนนอรุณอมรินทร์ เฟ่ฟิสเจลล่าไอศครีม มันสบายเลย สวยเนาะ เคยแต่มาเผาศพ มางานศพไม่เคยมาเที่ยว วัดเครือวัน ปิดซะแล้ว วัดเครือวันสวยมากเลยค่ะ เคยมาแต่งานศพไม่เคยมาเที่ยว ฝั่งตรงข้ามวัดเครือวันมีร้านสเต็กน่านั่ง แล้วก็ร้านดอกแก้วฟอริส มีข้าวมันไก่สิงคโปร์ด้วย เดี๋ยวไว้มาลองวันหลัง พาไปกินข้าวหมูแดงหมูกรอบ บะหมี่เกี๊ยว หมูแดงหมูกรอบ 30 บาท ของชายสี่ แต่ชายสี่แถวบ้านพี่เพนน่ะ 40-50 นะ ที่นี่ 30 บาทเนี่ย อยู่ฝั่งตรงข้าม เยื้องๆกับประตูวัด โน่นมองเห็นแล้ว ชายสี่แต่ทำร้านน่านั่งเลยเลย ริมถนนอรุณอมรินทร์ราคามิตรภาพด้วยดู 30 บาท
ห้องน้ำมีไหมห้องน้ำ มีที่ไหน
ขายทุกวัน5 โมงเย็นจนถึง5 โมงเย็นหรือ5 โมงเช้า
5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน30 บาท เกี๊ยวหมูแดง แล้วก็ข้าวหมูแดงกับข้าวหมูกรอบก็30 บาท แต่ถ้าหมูแดงหมูกรอบนี่35เยอะมากเลยอ่ะ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ กุนเชียง35 บาท จานเบ้อเร่อเลยแถมน้ำซุปมีกระดูกด้วย เป็นสีแดงสีส้มแล้วก็โค้งประตูเป็นสีน้ำเงิน แค่นี้ แดง ก็คือมีแค่นี้ เนี่ยเป็นสีน้ำเงินโค้งประตูเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไกลไงมันก็เลยถ่ายแบบ ดูไม่ออก ขยะเยอะแค่ไหนดู ครั้งแรกนั่งเรือข้ามฟากท่าช้างคนเดียว ไม่มีคนเลย